ยินดีต้อนรับ ดร.สมเกียรติ ชิดไทยสงฆ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 และคณะ ด้วยความยินดียิ่ง ศูนย์พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาขามสะแกแสง 012 นำโดย นางวัลภา กิตติธนนชัย ประธานศูนย์พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาขามสะแกแสง ผู้ทรงคุณวุฒิประจำศูนย์ประกอบด้วย 1. นายชวาล พัฒนกำชัย 2. นายชอบ แสงสี 3. นางดอกไม้ พากลาง โรงเรียนในศูนย์พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาขามสะแกแสง มีจำนวน 13 โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนชุมชนบ้านหนองไข่น้ำ ผู้อำนวยการโรงเรียน นางวัลภา กิตติธนนชัย โรงเรียนบึงพัฒนาประชาร่วมจิต รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียน นายณภัทรสพล น้ำแก้ว โรงเรียนบ้านคูประชาอุปถัมภ์ รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวนิยดามุ่งอ้อมกลาง โรงเรียนบ้านชีวึกสังขประชาสรรค์ ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวภัทรวดีเพลินขุนทศ โรงเรียนบ้านนอนพงาดดัดราชวิทยา ผู้อำนวยการโรงเรียน นายวัฒนะแถมวัฒนะ โรงเรียนบ้านบุตโก ผู้อำนวยการโรงเรียน นางชุติมาอิสโร โรงเรียนบ้านย่าคานนแจง รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียน นายบรรหารตีรัตนกุลพร โรงเรียนบ้านหนองกระทุ่มสะอโนดาต นางจิดาภา มิริน โรงเรียนบ้านหนองจาน ผู้อำนวยการโรงเรียน นางยุพินวัชรสุโภ โรงเรียนบ้านหนองโพ รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียน
นางสาวเสน่ห์ ลาดนอก
โรงเรียนบ้านหนุก ผู้อำนวยการโรงเรียน นายอนิรุทธ อิสโร โรงเรียนบ้านโนนผักชี ผู้อำนวยการโรงเรียน ดร.อันธนาทนโคกสูง โรงเรียนอนุบาลขามสะแกแสงศรีรัตน์ประชานุเคราะห์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ว่าที่ร้อยตรีธีรวัฒน์หมายติดกลาง จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 153 คน จำนวนนักเรียน 2,050 คน บริหารจัดการการศึกษาภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า ศูนย์พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาขามสะแกแสง พัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา รู้ใช้เทคโนโลยีบนพื้นฐานวิถีใหม่อย่างมีคุณภาพ ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 พร้อมน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และพระบรมราโชบายด้านการศึกษามาใช้อย่างยั่งยืน นวัตกรรมของศูนย์พัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาขามสะแกแสง คือ ขามแสงโมเดล ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ K Knowledge เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ H Harmony สร้างความรัก ความสามัคคีของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา A Academic จัดการเรียนการสอนโดยใช้มาตรฐานและตัวชี้วัดตามหลักสูตร เพื่อความเป็นเลิศทางวิชาการ M Management การบริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล S Standard ยึดมาตรฐานตามระบบประกันคุณภาพภายใน A Assessment การวัดและประเมินผลการจัดการศึกษาอย่างหลากหลาย E Efficiency การปฏิบัติราชการที่มีประสิทธิภาพ N Networking การสร้างเครือข่าย การมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกระดับ G Governance มีการกำกับติดตามให้บรรลุวัตถุประสงค์ขององค์กร ผลจากการใช้นวัตกรรมขามแสงโมเดล ส่งผลให้ โรงเรียน ผู้บริหาร ข้าราชการครู และนักเรียน ได้รับรางวัลในปีการศึกษา 2564 จนถึงปัจจุบัน ดังนี้ รางวัลสถานศึกษา 1. บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย 2. ผ่านการประเมินการประกันคุณภาพภายนอก จากสมศ.รอบ 4 3. สถานศึกษาปลอดภัย 4. โครงงานคุณธรรมส่งเสริมอัตลักษณ์วิถีพุทธ 5. โรงเรียนคุณธรรมระดับ 2 ดาว 6. โครงงานคุณธรรมชั้นเรียนที่เป็นแบบอย่างของการสร้างเด็กดีเขต 5 7. การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสของสถานศึกษา 8. การแข่งขันต้นแบบสภานักเรียน 9. ต้นแบบสหกรณ์โรงเรียนดีเด่น 10. การปฏิบัติงานด้านการเงิน บัญชี ระดับดีมาก 11. สถานศึกษาที่มีผลงานคุณภาพแห่งปี 12. ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ รางวัลผู้บริหารสถานศึกษา 1. รางวัลครูดีของแผ่นดิน ประเภทผู้บริหาร 2. คุรุชนคนคุณธรรม ประเภทผู้บริหาร 3. คนดีศรีย่าโม 4. ผู้บริหารดีเด่น เนื่องในงานวันครูแห่งชาติ 5. นิเทศธำรง ประเภทผู้บริหาร 6. ผู้มีผลงานแห่งปี งานมหกรรม ห้องเรียนคุณภาพ ภายใต้วิถีคุณธรรม 7. ผู้วิจัยและพัฒนา โรงเรียนคุณธรรม สพฐ.รางวัลครูผู้สอน 1. รางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ด้านการศึกษา 2. คุรุชนคนคุณธรรม ประเภทครูผู้สอน 3. รางวัลครูดีของแผ่นดิน ประเภทครูผู้สอน 4. รางวัลครูผู้สอนประกวดเรียงความ หัวข้อ พ่อของฉัน 5. รางวัลครูผู้สอนประกวดเรียงความ หัวข้อ แม่ของฉัน 6. รางวัลครูผู้ฝึกซ้อม สวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย 7. ครูผู้สอนดีเด่น เนื่องในงานวันครู 8. ครูผู้มีผลงานแห่งปี งานมหกรรม ห้องเรียนคุณภาพ ภายใต้วิถีคุณธรรม 9. นิเทศธำรง ประเภทครูผู้สอน 10. ครูผู้ฝึกสอนโครงงานคุณธรรม ส่งเสริมอัตลักษณ์วิถีพุทธ 11. รางวัลครูผู้ฝึกซ้อม ประกวดบรรยายธรรม รางวัลนักเรียน 1. โครงงานคุณธรรมส่งเสริมอัตลักษณ์วิถีพุทธระดับชาติ 2. ผู้พัฒนาโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดี ระดับประเทศ 3. การประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ระดับภาค 4. การประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ระดับเขตพื้นที่ 5. การประกวดบรรยายธรรม ระดับจังหวัด 6. การเขียนเรียงความ หัวข้อ พ่อของฉัน ระดับประถมศึกษา 7. การเขียนเรียงความ หัวข้อ พ่อของฉัน ระดับมัธยมศึกษา 8. การเขียนเรียงความ หัวข้อ แม่ของฉัน ระดับมัธยมศึกษา 9. การเขียนเรียงความ หัวข้อ ต้นไม้ของฉัน ระดับประถมศึกษา 10. รางวัลเด็กและเยาวชน วัฒนธรรมวินิต จังหวัดนครราชสีมา 11. ได้รับการคัดเลือกและยกย่องว่ามีพฤติกรรมดีจากพุทธสมาคมแห่งประเทศไทย 12. นักเรียนผู้มีผลงานแห่งปี งานมหกรรม ห้องเรียนคุณภาพภายใต้วิถีคุณธรรม 13. การประกวดคลิปวิดีโอสั้นเพื่อส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม